แบบฝึกหัดหน้านี้ให้กากบาทนะครับ ข้อ หนึ่ง สัตว์ชนิดใดไม่นิยมนำมาเลี้ยงในบ้าน ข้อ A a fish ปลา ข้อ B a rabbit กระต่าย ข้อ C a monkey ลิง ไม่นิยมมาเลี้ยงคือ monkey ครับ ลิงครับ ข้อ สอง สัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์ที่เรานิยมเอามาเลี้ยงในบ้าน ข้อ A a snake งู ข้อ B an elephant ช้าง ข้อ C a cat แมว ตอบข้อ C ครับ แมว ข้อ สาม นะครับ คนชี้ไปหากระต่ายในระยะไกลนะครับ What's that นั่นคืออะไร ข้อ A a puppy ลูกสุนัข ข้อ B a rabbit กระต่าย ข้อ C a hamster หนูแฮมสเตอร์ ตอบข้อ B ครับ a rabbit ข้อ สี่ ครับ What's this นี่ครับเขาชี้ไปลูกสุนัขในระยะใกล้นะครับ What's this นี่คือตัวอะไร ข้อ A a puppy ลูกสุนัข ข้อ B a dog สุนัข ข้อ C a rabbit กระต่าย ตอบข้อ A ครับ a puppy ลูกสุนัข หรือสุนัขเด็กๆนั่นเอง ข้อ ห้า ครับ I have fish ฉันมีปลา I love my ฉันรักอะไรของฉัน ข้อ A dog สุนัขหลายตัว ข้อ B cat ปลาแมวหลายตัว ข้อ C fish ปลา ฉันรักปลา เอ้ยฉันมีปลา ฉันก็ต้องรักปลานะครับ ตอบข้อ C อ่ะ หน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไป อ่า รูป สุนัขสามตัวนะครับ รูปสุนัขสามตัว ข้อ หก Do you have birds คุณมีนกหลายตัวหรือเปล่า ข้อ A no I haven't ฉันไม่มี ข้อ B no I don't ข้อ C yes I do ฉันมี ถามดูตอบ ถามดูตอบดูนะครับ ตัดข้อ A ออก อันนี้เขาถามว่ามีนกหรือเปล่า แต่นี้รูปสุนัข ตอบข้อ B ครับ no I don't ไม่ ฉันไม่มี ข้อ เจ็ด นะครับ รูปแมว สาม ตัวนะครับ แมว Do you have cats คุณมีแมวหรือเปล่า ข้อ A no I don't ข้อ B yes I do ข้อ C I have three cats เขาถามว่าคุณมีแมวหรือเปล่า ต้องตอบว่ามีหรือไม่มีนะครับ ถามดูตอบดูนะครับ เขามีก็ตอบข้อ B yes I do นะครับ ข้อ แปด พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่บอกว่า I have one dog and two cat ฉันมีสุนัขหนึ่งตัวและแมวสองตัว แสดงว่าเขาต้องถามว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรใช่ไหมครับ ข้อ A what pets do you have คุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง ข้อ B do you love hamsters คุณรักแฮมสเตอร์หรือเปล่า ข้อ C do you have rabbits คุณมีกระต่ายหรือเปล่า ตอบข้อ A นะครับ ข้อ เก้า ประโยคในข้อใดถูกต้อง ข้อ A I have two rabbits ข้อ B are you have dogs ข้อ C is is a cat ตอบข้อ C นะครับ is is a cat ข้อ สิบ ประโยคในข้อใดผิด ข้อ A I have a hamster ข้อ B is it a rabbit ข้อ C I love pets ข้อที่ผิดนะครับ ต้องตอบ ข้อ A ครับ I have I นี่นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น have นะครับ ต้องมีต้องเป็น have นะครับ